วันนี้เราไปดูความเคลื่อนไหวของรถจักรยานยนต์กันบ้างนะครับ หลัง Honda มีการแนะนำรถโมเดลใหม่กับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโฉมใหม่นั่นเอง โดย Honda ใช้คำว่า All New ใหม่หมดนะครับ ซึ่งการมาในครั้งนี้มีการนำฟีเจอร์ต่างๆติดตั้งเข้ามามากขึ้น ทั้งในส่วนความปลอดภัย ความสะดวกสบายในการใช้งาน โดยจะมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่น และอีกหนึ่งรุ่นพิเศษ ตอกย้ำผู้นำรถพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ที่คนไทยเชื่อมั่นอันดับหนึ่งของตลาดนั่นเอง รายละเอียดและความน่าสนใจจะมีดังนี้ All New Honda Wave หนึ่งสองห้า ใหม่ แม้ในภาพรวมยังคงมี ดี เอ็น เอ จากรุ่นเดิม แต่ตัวรถมีการปรับปรุงใหม่หลายส่วน ไฮไลท์หลักๆที่ Honda ภูมิใจนำเสนอ ไปเริ่มจากระบบเบรกกันก่อนนะครับ ครั้งแรกกับ Combined Brake System คือการกระจายแรงเบรกพร้อมกันทั้งสองล้อนั่นเอง เช่นเมื่อมีการเหยียบเบรกเท้า ระบบจะแบ่งแรงเบรกมายังล้อหน้าด้วย ในตัวเริ่มต้นล้อซี่ลวด จะได้ชุดกุญแจแบบเดิมอยู่นะครับ แต่ในรุ่นล้อแม็กตัวท็อปจะมาพร้อมกุญแจรีโมทพร้อมสวิตช์ในการสตาร์ท ส่วนปุ่มเปิดเบาะจะวางไว้ข้างกัน มี rotation hook ใหม่ หรือที่แขวนของอเนกประสงค์มาให้ ซึ่งสามารถพับเก็บได้ด้วยนะครับ ทั้งยังมีช่องชาร์จไฟสำรอง ยู เอส บี Type C ส่วนฝั่งซ้ายจะมีช่องเก็บของ สามารถวางขวดน้ำได้ ชุดไฟส่องสว่างหน้าหลังจะเป็น แอล อี ดี แต่ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ชุดมาตรวัดดีไซน์ใหม่ พร้อมจอ แอล ซี ดี มัลติมิเตอร์ แสดงผลทั้งปริมาณน้ำมันในถัง ระยะทางและตำแหน่งเกียร์ จุดเด่นจากรุ่นเดิมยังคงมีอยู่นะครับ เช่นกล่อง U-Box Size เอ็กซ์ แอล ขนาดความจุ สิบเจ็ด ลิตร ท้ายรถจะมีแถบสะท้อนแสงทั้งด้านหลังและด้านข้าง ทางด้านขุมพลังเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เคลมอัตราสิ้นเปลืองสูงสุดมากถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร โดยในรุ่นล้อแม็กพร้อมกุญแจ smart key จะไม่มีสตาร์ทเท้าแล้วนะครับ จะมีเฉพาะสตาร์ทมือเท่านั้น แต่ล้อซี่ลวดและล้อแม็กที่ได้กุญแจแบบเดิม สตาร์ทเท้ายังคงมีให้อยู่นะครับ ระบบเกียร์วน สี่ สปีด เบรกหน้าดิสหลังดรัม สำหรับถังน้ำมันมีความจุ ห้าจุดสี่ ลิตร รองรับการเดินทางแม้ในระยะไกล ทางด้านราคาจำหน่ายเริ่มต้นจากล้อซี่ลวด ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท รุ่นล้อแม็ก ราคา ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท รุ่นล้อแม็กกุญแจรีโมท ราคา หกหมื่นแปดร้อย บาท นอกจากนี้ยังมีรุ่นตกแต่งพิเศษจาก เอช ทู ซี กับเจ้า Honda Wave หนึ่งสองห้า อาร์ โดยตัวรถจะมาในโทนสีขาว พร้อมสติกเกอร์สปอร์ตเฉพาะตัว ล้อแม็กสีทอง ที่เด็ดกับโช้คอัพด้านหลังสีแดงทอง จากค่าย Profender สามารถปรับ rebound ได้ด้วยนะครับ พิเศษเพียง ห้าร้อย คันเท่านั้น ในราคา หกหมื่นหกพันสองร้อย บาท และทุกคนคิดอย่างไรกับรุ่นใหม่นี้ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันได้เลยนะครับ